จากนั้น ก็ค่อยๆบานออก และโน้มช่อดอกลงมา ที่กลางดอกนั้นมีผ้าทิพย์ ดอกสีอะไร ผ้าก็จะเป็นสีนั้น ถ้าดอกสีแดง ผ้าทิพย์ก็จะเป็นสีแดง ถ้าดอกกาลปพฤกษ์สีเหลือง เมื่อดอกบานก็จะมีผ้าทิพย์สีเหลืองอยู่กลางดอกเช่นกัน ถ้าดอกกาลปพฤกษ์สีเขียวอมฟ้า ผ้าทิพย์ก็จะมีสีเขียวอมฟ้า ถ้าดอกกาลปพฤกษ์สีส้ม ผ้าทิพย์ก็จะมีสีส้มเช่นกัน เมื่อมานพนั้นได้ผ้าแล้ว จึงบอกเหล่าอมาตย์ทั้งหลายว่า ท่านจงไปบอกหญิงทอผ้าทั้งหลายในเมืองนี้ว่า ไม่ต้องทอผ้าอีกแล้ว จงมานำผ้าที่ต้นกาลปพฤกษ์ไปใช้เถอะ หลังจากนั้น ท่านก็ขึ้นครองราชย์มีพระนามว่า พระเจ้านันทราช เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่า สมบัติอัศจรรย์นั้น สามารถเกิดขึ้นได้จริง เพราะมีผู้เคยได้รับสมบัตินั้นมาแล้ว ในฤดูกาลทอดกฐินปีนี้ จึงขอเรียนเชิญท่านทั้งหลาย มาทอดกฐินกันเถอะ โดยที่วัดพระธรรมกาย จะทอดในวันอาทิตย์ต้นเดือนพฤศจิกายน จึงขอเชิญท่านผู้มีบุญทั้งหลาย มาร่วมบุญทอดกฐินโดยพร้อมเพรียงกัน ส่วนเรื่องพระเจ้านันทราชนั้น ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ จึงขอเชิญติดตามในตอนที่สอง ซึ่งเป็นตอนจบต่อไป
มานพหนุ่มคิดได้อย่างไรเนี่ย ที่แม่ หาผ้าอย่างเลิศมาแล้วไม่เอา และ ไปนอนเล่น ที่ศิลามงคล พอราชรถมาเกยแล้ว รู้ได้อย่างไรเนี่ย ถ้าเสียงดนตรีอะไรเกิดขึ้นแล้วจะต้องมี อากัปกิริยาลีลาอย่างไร และรู้ได้ยังไงเมื่อมหามาตย์ เตรียมเอาน้ำเนิ้มอะไรต่างๆมาเนี่ย มานพหนุ่มจบด็อกเตอร์หรือ ขณะเอาผ้าของอดีตพระราชามาให้ ทำไมฮึ แล้วรู้ได้ยังไงว่าจะมีดีกว่านี้ แล้วรู้วิธีได้ไงว่าถ้าจะเอาดีกว่านี้ต้องทำงี้ อมน้ำเสร็จ บ้วนปากเสร็จแล้วก็ ไปในทิศต่างๆ เพราะไม่มีหลักสูตรนี้ในมหาลัย หรือสถาบันการศึกษาใด มีไหม ว่า อมน้ำนะ ไม่ใช่อมอย่างอื่น ล้างปากแล้วก็ นี่นะ สาดน้ำไปที่ทางต่างๆนี่นะ เนี่ยเชื่อไหมจ๊ะเราฟังผ่านเรื่องนี้มาแต่เราไม่ได้คิดกัน มันหมดเวลาที่เราจะไม่ได้คิดกันแล้ว เนี่ย บุญในตัว สอน เนี่ย บุญในตัวจะสอนตัวเอง เอาไปเอามาจากไหนก็บุญของตัวน่ะ พอทำใส่ตัวมันก็ติดตัวมา พอมาเกิดใหม่เป็นตัว บุญในตัวก็ อยู่ในตัวก็ สอนนี่เห็นไหมจ๊ะ สอนทางไหนบอกเป็นเสียงกันเลย ไม่จำเป็น เมื่อใจกับบุญนั้นหนึ่งเดียวกัน อย่างนี้ไง จะคิดขึ้นมาอย่างฉับพลัน ฮึไม่เอาอันนี้ ฮึ แล้วมันจะเห็นเป็นภาพเป็นเรื่องเลยนะจ๊ะว่าเดี๋ยวมีดีกว่านี้ ฮึงี้ เดินหนีหมดเลย นี่นะ บุญในตัวพึงสั่งสมบุญในตัวเอาไว้ให้เยอะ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  แล้วเดี๋ยวเราจะมี seven sense ที่มันเหนือกว่า six sense คือ sense ที่ฐานที่7นี่นะ sense นี้มันจะเกิดขึ้นฮึ no หรือถ้าเจอนี่ฮึ นี่เอาอะไร no problem นี่นะ มันอย่างนี้นะ บุญในตัว นั่นดอกกระบะพึกนะ ทำไมต้องเป็นต้นกระบะพึกนะ แล้วดอกบานชื่อล่ะ กระบะพึกมีแค่32ต้นใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
นี่เป็น200,000ต้น มีสักต้นหนึ่งนะ นี่นะ ลองไปตักบาตรวันที่10 ตุลาดูนี่นะ ได้เกิดพระเดชคุณหลวงปู่เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวครูผู้สืบสายธรรมจ้ะ